ถ้าคุณมีแฟนที่หล่อ ดูดี มีมารยาท ไฮคลาส เทคแคร์ ไม่งองแง เปิดประตูให้คุณเองทุกครั้ง ห่วงความปลอดภัย ใส่ใจนวดหลัง ดูหนังแถมพาไปญี่ปุ่นฟรี คิดว่าคุณจะเอาไหม
อยู่กับ Irene Queen of Scene แล้วตอนนี้เราอยู่กันในงาน The Incredible i เซเว่น ที่โรงแรม Four Seasons เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสุดหล่อคนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญผู้รู้มาคุยกับเราดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เป็น queen ตัวน้อยๆ ที่ไม่ได้รู้ข้อมูลรถขนาดนั้น เราก็อยากจะรู้ว่ารถ BMW i เซเว่น ที่เขาบอกว่าเป็นรถ feel แฟนตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายสุขุมนุ่มลึกขนาดไหนนะคะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ต้นค่ะ สรันอัธเวศวรวุฒินะคะ Sales Director ของ Millennium Auto ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้องไอรีนครับ
ไอรีนค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ต้นแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมาร่วมงานเนาะเป็นการจัดงานของ
ครับ
ยี่สิบห้า ปี Anniversary
ครับ
ของ Millennium Auto ต้องถามพี่ต้นว่าทำไมถึงได้เลือกที่ Four Seasons มาจัดงานนี้เป็นพิเศษมีแบบมีนัยยะอะไรหรือเปล่าคะ
เราก็เน้นเรื่องของความสะดวกของลูกค้าที่จะเดินทางมาร่วม แล้วก็ location นะครับหรือสถานที่ในการจัดงานก็มีความพร้อม รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในเรื่องของเวทีหรือการห้องอะไรเงี้ยก็มีความพร้อมในเรื่องนี้
ได้ข่าวว่ามีการ X กับทางสายการบินการบินไทยด้วย
ครับ
ดังนั้นก็เลยอยากรู้ว่างานนี้จัดขึ้นมาได้ยังไง แล้วไป X กับสายการบินไทยได้ยังไงคะ
ชื่อของบริษัทเนี่ยคือบริษัท Millennium Auto เพราะฉะนั้นเราก่อตั้งในปี สองพัน ล่วงเลยมาก็ ยี่สิบห้า ปีแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้มาเนี่ยเพื่อขอบคุณลูกค้า
อ่า
แล้วก็การที่เราขอบคุณอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราก็มีการคิดในเรื่องของศิลปิน Entertainment นะครับที่เอาเข้ามาทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสนุกและประทับใจในงานครั้งนี้สำหรับที่น้องไอรินถามทำไมเราถึง
ค่ะ
collab กับสายการบินไทยนะครับต้องบอกว่ากลุ่มของ Millennium Auto เองเนี่ยแล้วก็การบินไทยเนี่ยเราให้บริการคล้ายๆกัน นั่นคือการบริการทางด้านการเดินทาง
อ่าแต่ว่าเป็นการเดินทางบนฟ้า
ใช่
กับการเดินทางบนดิน
ใช่ ถูกต้องครับ เราให้การบริการในเรื่องของรถยนต์ ส่วนบริษัทการบินไทยเนี่ยให้การบริการบนเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราทั้งสองเนี่ยต่างเป็นคนให้การบริการในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในกลุ่มนี้ได้เนี่ยเราก็เลย collab กับบริษัทการบินไทย
อ่าแปลว่าจะต้องมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่แน่ๆเลย
มีครับ ถ้าทุกท่านเนี่ยเคยเข้าไปนั่งอยู่ใน BMW เซเว่น Series
ค่ะ
นะครับ จะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน Business Class หรือ First Class ของสายการบินไทย
ได้ข่าวว่ามีมาสองคันใช่ไหมคะ
มีสองคันครับครับ คันแรกก็จะเป็นสี two-tone และอีกคันก็เป็นสี monotone เป็นโทนเดียว
หนูแอบได้ยินมาว่ามีรุ่นพิเศษ
มีครับ เราเรียกว่าเป็นตัว i เซเว่น หกสิบ M Sport นะครับ Grand Lusso ก็มีสี two-tone
ชื่อก็เท่แล้วนะคะ
เท่ครับ เท่เหมือนผมนี่แหละครับ
หล่อมากค่ะ คันนี้เขาบอกหล่อมาก เฉียบมาก กาลูโซนี่เหมือนหนูได้ยินแว่วๆมาว่ามีแค่ ห้าสิบ คัน จริงไหมคะ
การุโซเนี่ยมีไม่ถึงครับ รถทั้งหมดของเราเนี่ยจะมีแค่
มีไม่ถึงเหรอคะ
ห้าสิบ คันนะครับส่วนการุโซเนี่ยจะมีอยู่แค่นิดเดียว
อ๋อ แปลว่าการูโซรวมกับ M Sport
ใช่ครับ
ก็คือทั้งหมดมีแค่ห้าสิบ
ทั้งหมดมีแค่ห้าสิบ
คัน
คันเท่านั้น
โอ้โห ใครที่ได้เป็นเจ้าของก็คือ Exclusive สุดๆอยากรู้ว่าถ้าเราเปรียบในส่วนของตัว
ใช่ครับ
ไอ เจ็ด เนี่ย
อืม
เป็นคนขึ้นมาคนหนึ่ง
เป็นคน โอเค
ใช่เขาจะเป็นคนลักษณะนิสัยประมาณไหนคะ
คนนี้ก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ มีความสง่างาม แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของเทคโนโลยี
อ่า
อืม
feel แฟนเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า อ่า แล้วก็เปรียบให้เหมือนแบบ โอเค ให้รู้สึกแบบ อืม เข้าไปใกล้ เซเว่น Series ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ
ถ้าเกิดว่าให้ถามว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว Series เจ็ด เนี่ย ไม่ใช่แค่รถ แต่เปรียบเป็นอะไร เติมคำในช่องว่าง
อืม
พี่ต้นจะเติมคำว่าอะไรลงไปคะ
โอ้โห ถ้าไม่ใช่รถก็เปรียบเสมือนยานอวกาศที่จะพาเราขับเคลื่อนไปข้างหน้า หรือในอนาคตนั่นเอง
ไปสู่อนาคตนี่ เหมือนวันนี้จะมี Test Drive ด้วย
วันนี้เป็นของเป็น test drive ครับ แต่เป็นรอบของสื่อมวลชน
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็มีของลูกค้าเนี่ย ของลูกค้าเนี่ยเราจะจัดอีกทีในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่ Four Seasons แห่งนี้
แต่อยากรู้นิดนึง เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเห็นว่ามีในส่วนของตัวคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับ
ภายในงานมีอะไรบ้างอะคะ
เชื่อไหมครับ ตอนนี้ลูกค้ามายืนรอด้านล่างตั้งแต่บ่ายสองนะครับ เพื่อมารอดูคอนเสิร์ต
มารอตั้งแต่บ่ายสองเลยเหรอคะพี่ต้น
เปล่าครับ มารอ มารอไปที่อื่นเนี่ย
<laughs> มารอเราสิคะเราต้องมารอเราหนูนี่แต่งหน้าทำผมตั้งแต่ตีสองเลยนะคะ
<laughs> มารอเราโอเค มารอเรานะครับ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งในคอนเซปต์เลยนะครับ คือเรื่องของ Entertainment
ค่ะ
นะครับ เราได้น้องโตนะครับ น้องโตนะครับ เข้ามาทำมาคิดในเรื่องของคอนเซปต์ในเรื่องของ Entertainment น้องโตก็ชวนเพื่อนหรือพี่มาอีกสองท่านนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณป๊อตกับคุณแก้ม
อ่า
นะครับเข้ามาเป็น Entertainment ในครั้งนี้ด้วย
เรียกได้ว่าศิลปินเบอร์ใหญ่ประเทศไทย
ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย ทั้งสามท่านเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ก็ทำเพื่อครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Millennium Auto
แต่ว่าในเรื่องของแคมเปญครั้งนี้เห็นว่าพอจับมือร่วมกับทางการบินไทยก็น่าจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษให้สำหรับคนที่กำลังดูเราอยู่ไหมคะพี่ต้น
แน่นอนครับ สำหรับ Exclusive โปรแกรมมูลค่ากว่า หกแสน บาท ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือบริการหลังการขายนะครับ ก็คือโปรแกรม Maintenance หรือซ่อมบำรุงรักษาฟรี สี่ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งอีกสาม
อืม
ปีนะครับ ฟรี ที่สำคัญพอเราจับมือร่วมกับการบินไทยแล้ว ยังมอบบัตรโดยสารไปกับกรุงเทพญี่ปุ่น ให้อีก สี่ ที่นั่งด้วยนะครับ
สี่ที่นั่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่สำคัญเป็น Business Class สอง ที่นั่ง แล้วก็ Economy อีก สอง ที่นั่ง
โอ้โหซื้อรถแถมไปญี่ปุ่น
ใช่ครับ ไปกลับนะครับ ไม่ใช่ไปเที่ยวเดียว
โอ้โหไม่ใช่ไปไม่กลับนะคะไปแล้วได้กลับแน่นอนนะคะ
<laughs> ไปกลับนะครับ ย้ำนะครับ
ก็คือเราสามารถบุ๊กวันได้เลยอยากไปเมื่อไหร่วันไหน
<laughs> สามารถ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสิทธิพิเศษขนาดนี้ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่แล้วนะคะ
เล็งจะไปญี่ปุ่นหรือเล็งจะซื้อรถครับ
ทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> บางทีอยากไปญี่ปุ่นก็เอาแถมรถก็ได้นะคะ
<laughs> ใช่
<laughs> ก็สามารถที่จะไปดูได้เนาะสำหรับรุ่นนี้
ทั้งหมดทั้งหมดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเรามีทั้งหมด สิบ สาขา แล้วก็มินิที่เอกมัยอีกหนึ่งสาขาครับผม
ค่ะ อ่าสิบเอ็ด สาขานะคะสามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้ได้ข่าวมาว่าราคาพิเศษด้วย
ครับ ราคาพิเศษแล้วก็ที่สำคัญคือรถมีจำนวนจำกัด
ห้าสิบ คันเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ได้เป็นเจ้าของ Exclusive สุดๆ ค่ะ พูดคุยกับพี่ต้นกันพอสังเขปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากไปเจอสุดหล่อพระเอกของงานของเรากันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
จะหล่อเท่แค่ไหนสุขุมขนาดไหน เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขากันเลยดีกว่า
เดี๋ยวพบกันครับ
BMW i เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport Lusso มีระบบประตูอัตโนมัติและเซ็นเซอร์กันชนคน ผู้ชายบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประตูฝั่งคุณเปิดหรือยัง แต่ BMW i เจ็ด คันนี้นอกจากจะเปิดประตูให้คุณเองได้ ยังไม่ยอมให้คุณลงจากรถ ถ้าเกิดว่ามีรถสวน คือปกป้องเราประหนึ่งพระเอกหนุ่มในซีรีส์ และนี่คือไฮไลท์ของรถคันนี้เลยค่ะ สบายสบายสไตล์มาดามผู้บอ ด้วยเบาะนวด ในโซน Executive Lounge เบาะเอนหลังสุดแบบเหยียดขาได้ยาว นวดอุ่นแบบสั่งได้ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่รถนะคะ นี่เรียกว่าสปาเคลื่อนที่ ขับด้วยระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีหมดแรงกลางทาง
ระบบเสียงด้วยลำโพง Bowers and Wilkins โฟร์ ดี มาหมดทั้งในรูปแบบของแนวนอน แนวดิ่ง แนวทะแยง แนวตั้ง พุ่งทุกทิศทางด้วย สามสิบหก ลำโพง หลังคา Panoramic Sky Lounge เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เหมือนกับใจคนที่เปลี่ยนได้ตลอดเวลา จะเปลี่ยนกี่สีก็ได้
หน้าจอ theater สามสิบเอ็ด นิ้ว ใหญ่มาก เหมือนซื้อรถแถมโรงหนัง ดูหนังในรถเจอ สามสิบเอ็ด นิ้วแบบนี้ ต้องบอกว่าใครที่อยากมีความสัมพันธ์ เพราะว่าเสพติดความเขิน ความดราม่า ไอรินบอกเลยค่ะว่าดูซีรีส์ก็เขินได้เหมือนกัน ดราม่าได้เหมือนกัน
มางานนะคะ Millennium Auto ครบรอบ Anniversary ยี่สิบห้า ปีนะ ต้องบอกว่าเราเจอพิธีกรตัวตึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าวอะไร เราก็ต้องเจอเขานะคะ พี่แบม
เจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆฮัลโหลสวัสดีครับ
ไหนๆเจอเขาสวัสดีค่ะพี่แบม พี่แบมต้องเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วว่างานนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ครับ งานนี้พิเศษอะไรใช่ไหมฮะหลักๆก็คือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี เอ็ม จี ซี Asia ก็เดินทางมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีสองพัน
อืม
นะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษคือเห็นว่ามีแบบแพ็กเกจดีลแบบ
ค่ะ
Exclusive มากสำหรับแขกในงานเท่านั้น
ไหนๆเราอยู่กับพี่โมแล้วนะคะ เราก็เลยให้พี่โมพามาดูอีกรุ่นหนึ่ง คืออยากรู้ว่าในส่วนของรุ่น M Sport กับรุ่น Lusso เนี่ยเขามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างคะพี่โม
คือก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าตัว i เซเว่น ที่เป็น M Sport เนี่ยเขาเป็น perfect เอ่ออัครยานยนต์อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องบอกว่า The Gran Lusso ได้มากกว่า i เซเว่น M Sport นั่นก็คือในเรื่องของช่วงล่างครับ แม้ว่าช่วงล่างจะเป็นถุงลมที่เป็น Adaptive เหมือนกัน ให้ความสุนทรียภาพในการขับขี่ลักษณะเดียวกัน แต่ด้วยความเป็น The Gran Lusso เขาต้องมีอะไรสักนิดนึงที่เหนือกว่า
อ่า
นั่นก็คือ Executive Drive Pro อ่า นั่นคือการทำงานที่ตัวรถเขาจะมองถนนด้านหน้าและใช้เซ็นเซอร์ครับ ทั้งกล้องและเซ็นเซอร์ร่วมกัน และ
อืม
มองว่าบนถนนด้านหน้าเนี่ยมีรอยแตกไหม
ค่ะ
มีหลุมมีบ่อไหม คอสะพานหรือเปล่า และความเร็วที่เรากำลังพุ่งใส่สิ่งสิ่งนั้นน่ะ เรามาเร็วขนาดไหน
อืม
ตัวรถ Gran Lusso จะทำการเตรียมความพร้อมช่วงล่างครับ ให้เหมาะสมกับการที่เราเผื่อว่ารูดผ่านพวกนั้นไปเลย
อ่
อ่าเรียกได้ว่าก็ไม่ว่าเราจะเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่ The Grand Lusso เขาจะทำให้การที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยมีความสุนทรียภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ว่า
นี่
ไอ เซเว่น ให้ไม่ได้
ค่ะ
ไอ เซเว่น ก็ให้ได้เหมือนกัน เพราะช่วงล่างที่เป็น
ให้ได้
Adaptive ถุงลม ก็จะปรับตามโหมดการขับขี่ ความเร็วที่ใช้ลักษณะการขับขี่กับพื้นถนนนั้นๆ เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ได้ predict ก่อนหน้าแค่นั้นเอง
เป็นยังไงบ้างคะ ต้องเรียกได้ว่าบรรยากาศงานภายในวันนี้เนี่ย นอกจากคอนเสิร์ตคึกคัก เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ แล้วรถภายในงานเนี่ย ก็เหมือนว่าจะเหลืออีกเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ สัมผัสความ Exclusive แบบนี้ที่ไอรินพาทุกคนมา และนอกจากนี้ลองถามใจตัวเองดูว่า ถ้าเราต้องการรถสักคันที่ดูแลเราได้เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทั้งดูดี มีคลาส มีมารยาท พร้อมจะดูแล take care รวมไปถึงเปิดประตูให้เอาใจใส่ พาไปดูหนัง นวดหลังให้อะไรจะ perfect ขนาดนี้ และนี่ก็คือ อี พี แรกของ Queen of Scene ครั้งหน้าไอรินจะพาไปตะลุยงานที่ไหน พาไปดูอะไร สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในรายการนี้กับ Irene Queen of Scene ค่ะ วันนี้ไปก่อน